โอเคเอานะครับสยองกราพัวผม newzkung นะครับผม วันนี้เป็นคลิปแบบว่า reaction แล้วก็ดู trailer ตัวอย่างเกมในนะผมซึ่งเกมที่จะลงวันนี้ค่อนข้างที่จะเก่าแก่ แต่เป็นเกมที่จะออกเป็นแบบภาคใหม่ขึ้นมา แล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะกลับมานะผมเป็นเกมแรกๆที่ผมเล่นในช่องด้วยนะผมบอกว่าตำนานมากๆที่ผมต้องขอมา review หน่อยในส่วนของตรงนี้นะผมเกมนี้มีชื่อว่า mcpixel นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักถ้าเกิดว่าไม่ติดตามเกมสมัยก่อนอะไรเงี้ยมันเก่ามัน10 ปีแล้วนะผมเผื่อใครไม่รู้จักผมจะ Google ดูนะผม mcpixel ว่าเป็นไงกันแน่นะผม mcpixel หน้าตาเกมประมาณนี้นะผมเป็นเกมตัวละครหนุ่มผมส้มนะผมที่เราต้องทำการกอบกู้โลกในนะผมในเวลาจำกัดเนี่ย10 วินาที15 วินาทีก็ว่าไปนะต้องเดิน action กับตัวละครในเกม ซึ่งจะมีมีมาฮามากมายเกิดขึ้นมา แล้วก็เกมสั้นมากในสมัยนั้นนะผมเกมจบนะคล้ายไอ้เกม The Henry Stick Meme อะไรเงี้ยคือต้องพยายาม มั่วๆไปแล้วเดี๋ยวมันรอดเองก็ว่าไปในหนมจะเน้นอาหาก็ว่าไปเนาะซึ่งตำนานมากๆอันนี้ผม search ดูเนี่ย mcpixel นะผมที่มีก็เนี่ยตั้งแต่ตุลาหรือกันยาตั้งคลิปแรกของกันยาเลยนะผม2012นะโอเค คือยาวนานมาก ตอนนั้นแบ่ง15 part เพราะว่า part ละไม่ถึง 10 นาทีอ่ะอย่างที่เห็นนะโอเค สั้นๆเลยก็ว่าไปช่วงแรกที่ทำคลิปเนาะไม่มีปกคลิปด้วยซ้ำนะผมคือเป็นแบบภาพที่เลือกมาได้ตอนที่แบบอัพโหลดขึ้นมานะผมสมัยเก่าๆรุ่นแรกๆเลยนะโอเค แล้วเด็กคลิป part แรกไม่มีคำอธิบายใต้คลิปด้วยซ้ำมา <laughs> คือเก่าขนาดนั้นน่ะ ผมจำไม่ผิดนะ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นเกมที่ผมเล่นต่อจาก Ib ด้วยซ้ำนะโอเคที่ผมเล่นเกมแรกของช่องคือ Ib นะผมแล้วก็ต่อด้วย mcpixel นี่เลยนะซึ่งตอนนั้นก็คือกากกว่านี้เยอะนะผมแล้วก็อ่ะ
Oh yeah.
ดูสมัยก่อนเด้โอเค
สวัสดีทุกท่านนะครับ กับพวกผม newzkung กับเกม
อันนี้เสียงใน
mcpixel part ที่1นะครับ
เสียงแบบเข้มๆนะผมสมัยก่อนนะโอเคตอนนี้ก็มีกลับมาเข้มบ้างไม่เข้มบ้างแล้วแต่อารมณ์นะผมซึ่งอีเมลตอนนี้ที่ได้มาคือนี่นะผม mcpixel Return Set the Day ใน mcpixel 3 นะครับผมจะมาใน PC และหลายจุดอาจจะมีในมือถือหรือใจที่อื่นนะผมปีนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีตัวอย่างให้ดูนั่นคร่าวๆแล้วก็มีขึ้นใน Steam แล้วนั่นเองนะครับผมด้วย อ่ะซึ่งก่อนอื่นนะผมเห็นเขาว่าเนี่ยภาค 3 คือตกใจมากๆว่าผมพลาดภาค 2 หรือเปล่านะโอเค ผมเลยไปลองหาดูว่า mcpixel มีภาค 2 หรือเปล่านะครับผมซึ่งผมหาไม่เจอ ผมไม่มีขึ้นใน Google นะว่ามีภาค 2 อาจจะมีแค่ discussion นะผมซึ่งอันนี้คนถามว่ามีภาคต่อหรือเปล่าไง2มีไหมนะผมอะไรเงี้ยแต่ไม่มีภาค 2 จริงๆออกมานะผมแล้วก็ลิงก์หน้า Steam ที่เขาให้ในเมลอันนี้นะผมเนี่ย mcpixel 3 นั่นเองนะผมผมลอง search ดูนะใน Steam นะผมว่ามีภาค 2 ไหมไม่มีนะผมอย่างที่เห็นว่าเป็นแบบปกติแล้วก็ข้ามมา 3 เลยนั่นเองนะผมด้วยแล้วก็ภาคเก่าเมื่อ 10 ปีก่อนนี่นะผมไอเนี่ย mcpixel 10 ปีก่อนเนี่ย26 กันยาได้ไหม โหดดี เหมือนเคยเห็นมาก่อนนะโอเคจำลางๆได้ ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะผม น่ากลัวมาก อันนี้คือภาคเก่าขอดูหน่อยนะไม่ได้เห็นนานแล้วนะโอเค มีเนี่ยดีไซน์เกมก็คือมีระเบิดอ๋อใช่แล้วก่อนแล้วมีระเบิดต้องแก้ระเบิดจัดการระเบิดได้นะผมในภาคแรกนะโอเค หาวิธีแก้ระเบิดได้นะผม ไม่รู้ดีไซน์ภาคอื่นจะเปลี่ยนไปไหมนะโอเค ดู sound เลย โอเค SOS Present McPixel นะผม แล้วก็โปรโมทเป็นแบบว่านี่นะใช้คนจริงโปรโมทด้วยนะผมเพิ่งเคยเห็นนะบางส่วนนะโอเคเนี่ยแบ่ง chapter เป็นแบบเด็กๆแก่ๆ แบบกวนๆนะผมเน้นกวนเลยนะโอเค แล้วก็มีด่านที่10 วินาทีอ๋อใช่เนี่ยแล้วก็มีแบบ <laughs> มุกกวนๆก็ว่าไปสมัยนั้นนะผมแบบเก่าๆโอเค20 วินาทีต้องแก้ปริศนาหาระเบิดให้เจอแล้วดับไม่ให้ระเบิดได้นั่นเองนะครับผมซึ่งในภาคแรกอาจจะมีอยู่ challenge สั้นๆนะผม100 อย่างนะโอเค เนี่ย100 My Bro Level แล้วก็มี DLC ฟรีก็ว่าไปนะผมซึ่งผมจำไม่ได้ผมเล่นหรือเปล่านะโอเคมันนานมากแล้วนะผมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลองดูตัวอย่าง trailer ของภาค 3 ด้วยกันนะผมแล้วกัน reaction ด้วยกันนะมา อ่ะ นาทีหนึ่งโอเค รอบนี้เริ่มมานาทีหนึ่งนะผมคือเหมือนกับเวลายาวกว่าเดิมมากขึ้น มีพรมแดงด้วย มีไดโนเสาร์ <laughs> คอยาวคืออะไรครับเนี่ย มีถ่ายนี่ไงช่วยโลกไว้เหมือนเดิมนะโอเคด่านมีเครื่องบินเหมือนที่เคยเป็นนะจำได้ด่านนี้มีตกเกาะมีเตะคนนะโอเคมีอู้แหละรถไฟจักรยานปั่นโอ้โหดูกราฟิกนี้พัฒนากว่าเดิมนะโอเค จะโดนชนหรือเปล่าไม่โดนหรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคมีรถถังด้วยมี ภาพเลือกหลากหลายแนวมีฟาดไม้สเก็ตมีโดดมีบินด้วยขาด้วยเนาะมีขี้ในท้องก็มีอ๋อระเบิดในท้องมีแมวนะผมแล้วก็อีกมากมายก่ายกองนะผมโอ้ แล้วจะมีมุมกล้องที่แปลกๆโอ้มีเลียตาด้วยโอ้ my god โอเค หลากหลายฉากเหตุการณ์ สุดกาวมากมาย trailer นี่คือที่หนึ่งเนาะผมว่าใช่ไหม มีเลยนะโอเค3 2 1ระเบิดอยู่ข้างหลังนะผม แล้วก็ อุ๊ปส์ ไม่ทันแล้วแล้วตูมแล้วก็ โอ้โหสามตำนานนี่หนม McPixel 3จะมาในไม่ช้านะผม โอ้โหแล้วเนี่ยโอเคภาพตัวอย่างได้ไหมแบบเล่นสเก็ตกับบางอย่างนะโอเคมากมาย มีเกาะตกปลามีนกมีไดโนเสาร์มีอะไรไม่รู้โอ้โหโอเคระเบิดมีแถบเลือดด้วยนะโอเค ล้อคงล้อหลายเกมผมว่าเนาะมีเกมแข่งรถด้วยไงแบบล้อเกมสมัยก่อนด้วยนะผมมีอาบน้ำแบบเลือกชุดกว่าไปมี อะไรวะนั่นน่ะกองทัพอัศวินแบบสงครามอาจจะคล้ายๆได้ปะไอ้ Battleground เนาะโอเค แล้วก็มีหนูไม่เห็นไฟย่อส่วนมีแบบเหมือนกินชีสนะผมอาจจะเป็นด่านแมวที่เมื่อกี้เห็นนะโอเคแล้วก็มีด่านเป็นปลาด้วยนะผมเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะโอเคฉันที่เห็นภาพน่าจะเวอร์กว่าเดิมเยอะแน่ๆนะผมถ้าที่เห็นตอนนี้แหละชัวร์แล้วนะผมการตีความเวอร์ได้นะโอเค ก็เดี๋ยวข้อมูลเพิ่มเติมก็จะมีเนี่ยผมโอเคนกหรือเปล่าเนี่ยเครื่องบินหรือเปล่าล้อเลียนซูเปอร์แมนนะโอเคมันเร็วเกินกว่าจะเป็น2อย่างนี้นั่นเองนะครับผมเพราะมันคือ McPixel นั่นเอง เป็นฮีโร่วันนาบีนั่นเองที่เป็นติดสถานการณ์ที่เหลือเชื่อเกินกว่าจินตนาการได้นั่นเองนะครับผมมาหลีกเลี่ยงโศกนาฏกรรมมากมายที่เกิดขึ้นได้ต่อเนื่องกันรัวๆก็ว่าไปด้วยวิธีการที่ไม่คาดฝันและบันเทิงเหลือเกินในความวุ่นวายครั้งนี้ซึ่งไม่มี limit แนวคิดนะผมอาจใช้วิธีการอัญเชิญแมงมุมที่เป็นเศรษฐีก็ได้ปิ้งบาร์บีคิวก็ได้ด้วยกางเกงของเขาต่อยทีเล็กออกนอกอวกาศก็ได้ ฉี่เป็นรถสปอร์ตก็ได้เช่นกันหรือเตะฟ็อกปาร์เกอร์ที่ไข่ก็ได้สักอย่างหนึ่งนะโอเค ก็ feature ของเกมก็คือจะมี100ด่านเหมือนกันนะโอเคเท่ากับภาคแรกเนาะแล้วก็มีแก๊กมากกว่า900อย่างนะผมก็ว่าไปของให้กดได้มากกว่า 1,500 อย่างนะผมก็คือด่านนึงจะมีสัก15อย่างขึ้นไปก็ว่าไปนั่นเองนะผมมินิเกมมากกว่า20มินิเกมที่สามารถจะพบเจอได้หลากหลายก็คือที่เห็นใน trailer จะมีแบบแข่งรถบ้างยิงปืนบ้างอะไรพวกนี้ผมว่านะผมหลากหลายมากมายพิกเซลทั้งหมด258,924,600นะผมก็คือจำนวนพิกเซลในภาพเนาะแต่ละภาพที่เราเห็นนะผมขยับไปมาก็มีนับพิกเซลก็ว่าไปนะโอเคนะผมมันไม่ต้องห่วงเรื่องไอ้การ์ดจอไม่ต้องห่วงคอมพิวเตอร์คุณภาพดีนะผมคอมแม็กคุณก็เล่นได้นั่นเองนะครับผมมีสตีฟก็คือพระเอกเกมนะโอเคแล้วก็มีถึงน้ำด้วยนะผมมีดับน้ำด้วยเช่นกันก็ว่าไป เนี่ย Windows 7 ก็รับได้แรมเท่านี้ก็พอนะผมไอ้ประมวลผลนี่คือ Pentium เลยนะผมง่ายๆขอแค่คอมพิวเตอร์คุณลง Steam ได้ก็เล่นได้แล้วผมคิดว่าน่าใช่นะโอเค โอเคผมแล้วนะที่ผมทำไอ้ตัวอย่าง trailer เป็น reaction ไปก็ดันมีตัวเกมไม้เล่นนะผมเฉลยด้วย <laughs> ซึ่งตอนนี้มันเต็มจออยู่ผมลดจอไม่ได้นะครับผมเป็น demo ของเกมนี้นั่นเองนะครับผมด้วยมีแค่นี้เหรอ มันโอเคเมาส์ชี้ได้เมาส์ชี้ มีจุดๆอุ้ย ฮะ จุดคือตาเราใช่ไหม อ๋อไปเปิดไฟใช่ไหมโอ้สวัสดีครับ เปิดไฟแล้วเปิดปิดปิดไมค์ได้เปิดปิดไมค์เปิดปิดไมค์ โอเคอ๋อ interact ในการคลิกนะโอเคผมจำวิธีเล่นไม่ได้นะไงนานแล้วนะผมสวัสดีครับอุ๊ยตีตุด เพลงนี้ต่อเพลงนี้มัน ผมจำได้ <laughs> ดีวอลโว present อ๋อ โอ้จังหวะกลองผมจำได้ ผมจำเพลงนี้ได้ยังมีเพลงนี้อยู่นะโอเคค่อยๆสว่างกว่าเดิมเรื่อยๆนะมาเล่นคีย์บอร์ดด้วยนะโอเค อ๋อ ว้าว และแล้วมันก็กลับมาแล้วเนาะเต้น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 เข้ามาเต้นเต้นเต้น อ่ะ มีเหมือนกับโอเคนึกว่าขึ้นห้าม เต้นด้วยกันนะโอเคฮึบจะฮึบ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 ก็จะตาย SOS So Ski Game มาแล้วภาค3 demo นั่นเองนะครับผม ก็ เริ่มเลยใช่ตอนนี้คือเราหดจอไม่ได้ก็ช่างมันนะผม เริ่มมาด่าน demo ด่านแรกคือเราตื่นมาเป็นแบบว่าคนไร้บ้านฝันเองโอเคมีเหรียญข้างขวาบนแล้วก็ กดโอเคหลายอย่างได้นะผมอย่างที่เห็นตัวอย่างที่ผมทำ trailer ไอ reaction ไปนะผมคือภาคแรกจะเป็นแบบแก้ระเบิดเนาะแต่ภาคนี้ไม่ชัวร์ว่าเพราะอะไรกันแน่นะผมอาจจะเป็นแค่เนื้อเรื่องแบบอื่นก็ว่าไปอะไรเงี้ย มีปิ้งบาร์บีคิวเอาเข้าไปในโอ้กางเกง ใช้ได้ ไม่เป็นไรเหรอไม่ร้อนนะโอเคเอาเพิ่มไหมมันคือแดกไส้กรอกครัวซอง ไม่ <laughs> รู้เอาหมดแล้วกันนะผมขอบคุณที่ให้ใส่กางเกงในนะครับผม โอเคที่เหลือก็หน้าฟาด <laughs> ฟาดแล้วรู้สภาพ โอเคแล้วก็เอากลับไปวางแล้วก็เข้าใหม่ฟาดใหม่คืออะไรวะเนี่ย โอเคมีระบบเหรียญแล้วมีพวกนี้นะผมด้วยเตะตูดได้นะผมเตะตูดได้ เป็นแบบ interaction รัวๆได้ตอนเนี้ยเดี๋ยวที่แบบเลือกการใช้งานแล้วก็ไปเรื่อยๆได้นะผมมีลูกศรทางขวาเอาไปที่ขวานะโอเคจุดหมายปลายทางทางขวาคือห้องนี้นะกับตู้เกมนะผมแบบชี้ใหญ่ๆเลยนะโอเคต้องการเหรียญ150อ๋อเป็นระบบแลกเหรียญหาเหรียญนะโอเค อ่ะไปก็ได้ยังหน้าเป็นงี้อยู่นะโอเคมีรถไฟฟ้ารถไฟก็ว่าไปนะโอเคตีตูด <laughs> ตีกับตายตายตาย เขาเตะแรงมากเลยแกแต่เราไม่เป็นไรนะโอเคตีตูดหน่อยครับผมเตะกับ ดุจัง ตื่นขึ้นมาก่อนโอเคมีที่เดียวนะที่ไปด้านนี้นะผมทำอะไรกันนี้ไม่ได้ ไปแล้ว คนพร้อมทุกคนเตรียมไปโอ้โหไปไวอย่างไวอะ Save the Day เนี่ยกลับมาแล้วนะผมช่วยโลกไว้เหมือนเดิมนะโอเคภารกิจแรกที่รถไฟนี่ไงมี7ภารกิจนะตอนนี้นะผมรถไฟก่อนนะโอเคสถานีถัดไป นานา โอเคมีเวลาเนี่ย20วิเหมือนเดิมนะโอเคมีห้องส้วม มีดูส้วมได้เป็นรูนะผมรูนี้ทางนี้ได้โอเค รับรู้แล้ว แล้วไงดี รู้แค่นั้นนะโอเคมีปลาเนี่ยสวัสดีปลามีสาวด้วยทิ้งปลาเอา <laughs> ให้เอาปลาเข้าไปในนั้นเราเอาตัวเองเข้าไปนะผมแล้วก็ระเบิดปะ เกิดอะไรขึ้นหรือรถชน อ๋อรางโอเคใช่ต้องหาที่ทำให้แบบว่านั่นแหละไม่ตกรางเองนะผมเพื่อให้ save the day ด้านเองก็ว่าไปนะผม อันนี้คือเอาได้แหละ 18% นะผมด้วย ผ่านเหรอ เอ้ยผ่านโอเคอ๋ออาจจะนั่นปะเป็นแค่ว่าเปอร์เซ็นต์ผ่านแล้วก็อันนี้อยู่ในท้องนะโอเคมีกรรไกร ต้องตัดนี้ปะระเบิดตัดสายได้ ท้องคนนี้เอา <laughs> ตัดสายนี่จะเป็นสายในท้องนะโอเคตายนะผม อ๋อนั่นเป็นฉากจบแต่ละแบบนะโอเคของด่านเนี่ยเราเก็บแต่ด่านได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะผมแต่นี่คือไม่รอดเลยนะผมมีแต่ตายหมดเลยนะโอเค เครื่องบินจะมาชนตึกนะโอเคด่านนี้มีคนงานคุณมาด่านนี้ หลับคนนึงกับอีกคนนึงตรงนี้นะผมมีทางไปซ้ายได้นะโอเคมีถังตรงนี้อยู่อันนึงนะครับผมหยิบขึ้นมา ชูไว้ได้นะโอเค มาตรงนี้เอาถังไปเตะตูดนะโอเค เขาเล็งมาแล้ว <laughs> ช่วยไม่ได้เลยนะที่ผ่านมาตายเละหมดนะโอเค ปั๊มอันผิดนะโอเคไม่ปั๊มอันที่ถูกนะผมด้วยเพราะว่าทุกอันที่เราเล่นตอนนี้คือ ending ที่จบไม่ดีนะผมรัวๆเลย อันนี้ระเบิดรถนะโอเครถแข่งมีต่อสายพังแล้วก็ระเบิดนะผมต้องแก้ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวจะช่วยให้เปิดดูสิฉี่ใส่นะโอเค สดชื่นนะผมเขียวแล้วตาย เขียวแปลว่าตายเนี่ยระเบิดนะผม โอเคนี่มี 5N นี่ไงแต่ว่าจบแบบแย่เหมือนเดิมนะครับผมด้วย ต่อไปจักรวาลมีแบบอุกกาบาตมาชนนะโอเค ช่วยได้หรือเปล่านะผมมีคน ล็อกมากเลยครับผมล็อกครับผมเตะเลยครับเตะรัวๆครับผมไม่หยุดล็อกนะโอเคเอากีตาร์ให้ไหมกีตาร์ไปเล่นด้วยครับผมเล่นด้วยครับผมสายหัวโอเคโอ้โหฟาดกีตาร์เข้าไปในวังวนนี้ปิดประตูด้วยแล้วไปแล้วนะผมไปแล้ว ไปแล้วสู่ความว่างไกลโพ้นนะโอเค ชุดนี่คือยิงเหรอให้เรายิงนี่คือมินิ game ปะใช่โอเคยิงโอ้ โอเคมีปริมาณนะโอเคโอเคกดค้างไว้ได้นะโอเคกดค้างไว้ได้นะผมอุกกาบาตต้องไม่ชนโลกนะผมหรือจักรวาลก็ว่าไปนะโอเคต้องยิงไว้ เคลียร์หมดแล้วรอดครับผมเป็นไง save ได้ปะนี่ไงมี save ได้โอเคเรา save ได้นะผม เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นตาม นี่แหละช่องที่เราปั๊มตัวนั้นนะผมเห็นฉากเยอะก็ยิ่งปั๊มเยอะก็ว่าไปนะโอเค boss level นะโอเคด่านบอส หวัดดีเป็นไรเนี่ย โอเคเวลาจะเยอะกว่าเดิมนะโอเคด่านบอสด้วย <laughs> ช่วยกดให้แต่จบแล้วเหรอ <laughs> กดหน้าฟาดเอาหน้าฟาดโอเคล่วงไปแล้วสู่เกาะหันษาเอื้อตายขาเกาะนั่นเองนะครับผม อันนี้คือไม่น่ารอดนะโอเค โอ้มีเยอะเลยแต่ได้เหรียญอ๋อคือได้เหรียญนี่ไงตามไอ้นั่นเนาะจำนวนปั๊มที่เราทำได้นะโอเค ถ้าเกิด save อ๋อไม่หมดจะเล่นด่านซ้ำใหม่เรื่อยๆไงนี่ไงเป็นวนเป็น loop นะโอเค เกิดกับด่านรถไฟใหม่นะครับผมหาให้ผลตรงนี้เพิ่มเติมใหม่คนแก่ตรงนี้อ่ะเตะได้ ทำอะไรไม่ได้นะโอเคตรงนี้ก็เอาใส่หัวได้นะตอนนี้ไม่มีถือปลานะโอเค ซึ่งก็เหมือนเดิมนะโอเคคือไม่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องไอ้ความเร็วรถไฟที่พุ่งไปตรงนี้นะผมก็ตายอยู่ดีนั่นเองนะครับผมช่วยอะไรไม่ได้ตูมโอเคแต่ว่าอะไรได้เนี่ยปั๊มเพิ่มในการได้ ending นั่นเองนะผมทำลายอื่นก็ว่าไปนะโอเค อ่ะด่านต่อไปด่านนี้วิธีแก้การตัดสายไม่ work นะโอเคตรงนี้ล่ะดึงสายตามนะโอเคดึงเขย่ารัวๆเต่าเขย่ารัวๆเขย่าตามบ้างนะโอเคทำตามเขย่าเร่งๆรัวๆ ผมมีสาวข้างๆหรอสงสัยอะไรก็เนี่ย <laughs> พันตัวด้วยนะพันตัวด้วย <laughs> ทุบคอมพิวเตอร์แล้วผมมองโอ้ระเบิด ตัวระเบิดตายจริงด้วยโอเคแปลว่านั่นแหละระเบิดมีผลจริงโอ้โห3โอ้4ปั๊มเหรออ๋อผลลัพธ์ฉากไอ้นั่นไง action กี่ฉากมันจะมีผลกับ โอ้ คือนับ action ฉากนะผมที่เขาทำแอนิเมชันมาเข้าไปเนาะ <laughs> เลยได้ปั๊มเยอะนะโอเคตรงนี้มีน้ำนะดื่มสดชื่น <laughs> ไม่คืบหน้ากว่าเดิมนะโอเคระเบิดเหมือนเดิมนะครับผมช่างมันเก็บปั๊มไปนะโอเคด่านรถนะโอเคเมื่อกี้ฉี่แล้วเปิดไม่ได้ผลนะต้องไปที่อื่นนะผมมีจุดอื่นให้ไปไหมต้องดูก่อนนะโอเค ไม่มีเหรอไม่มีก็แปลว่าต้องอยู่แถวนี้แหละอ่ะคุณให้ยืมเลยได้ไหมเตะเลยอุ้ยอะไรกุญแจรถมานะโอเคกุญแจรถมา อันนี้ใช้ขึ้นได้นะผม โอเคขับไปแล้วนะผมขับไปเองนะผม โอเคมินิ game ต่อมินิ game ขับรถนะครับผมจัดมา โอเคเลือกซ้ายขวาเหรอโอ้เดี๋ยวโอเคโอเคโอ้โหโอ้เดี๋ยว โอ้มันเคลื่อนด้านซ้ายขวาแบบว่าต้องกดค้างไว้แล้วไม่เห็นข้างหน้าไงมันเห็นตอนแบบใกล้ๆแล้วอะ เราไม่ทันเนอะโอเค10 วินะด่านนี้นะโอเคมี2โซนนี้มีโซนนี้ด้วยที่ขุดบางอย่างอ่ะตามไป หยิบไปได้นะโอเคกับอันนี้นะผมหยิบไปหมดแล้วเรียบร้อยไปหมดแล้ว เดี๋ยวนะแล้วไงต่อเนี่ยลงตามไหมลงตามไปด้วยอ่ะ ไปแล้วลงตามโอเคเดี๋ยวเลิกของนะโอเค เราเลิกจอบกันหน่อย <laughs> มาพุ่งไปเลยวู้ฮู้ปะจะตาย เผื่อได้เกมนี้หลักการมันที่แบบว่ามันก็ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบมีผลจริงนะโอเคเพราะงั้นแล้วถ้าเราใช้สมองเยอะไปจะไม่ดีด้วยซ้ำนะผมก็เลยที่เห็นนะโอเค แต่ยังไม่ได้ดีนะผมอ่ะรอบนี้ลองเปลี่ยนเป้าหมายใหม่เอาปลาไปเข้าในส้วมกันนะคิดให้แหวนกว่าเดิมเรื่อยๆนะผมตอนนี้ อ่ะปลามาแต่ก็เข้าไปในส้วมเมื่อกี้แล้วก็เข้าไปในนี้ แล้วไงต่อเนี่ย ปลาไปแล้วแล้วไงต่อวะ ปลาลงไปในส้วมแล้ว no comment เหรอ แล้วท่านนี้ล่ะเห็นเมื่อกี้แล้วนะผมดึงสายได้ดึงอืดอ๋อชะลอได้ปะ รอดว่ะ เช็ดได้แค่หนึ่งสายเลยนะ แล้วปลาเมื่อกี้คืออะไรวะ <laughs> ไม่รู้นะโอเคแต่รอดแล้วก็ได้คิดว่านะผม ต่อไปด่านนี้ บันไดมีทางปีนขึ้นไปลองดูสิ ไปไหนกันแน่นะผม โอ้โหโอ้ในท้องมี <laughs> เบอร์เกอร์มีปลามีอาหารย่อยมากมายนะโอเคก็ย่อยไปด้วยกันปะ โอ้ท้องร้องนะเนี่ยอ๋อ ต้องขี้แล้วหรือเปล่าเนี่ยไงดีครับเนี่ยช่างมันแล้วกันนะแค่ท้องร้องเฉยนะอ๋อแค่ย่อยเรานะโอเค <laughs> ย่อยรัวๆยังหาจุด ending ไม่ได้นะครับผม ต่อไปตรงนี้ อันนี้ก็ โอเคแหละ Little Lot นะโอเค อ๋อกด H หรือว่า Looking Mouse ดูไฮไลท์ของได้ของคุณที่บอกครับผม โอเค Looking Mouse ไม่ H ดิ นี่ไงโอเคลองดูดิกดตรงนี้นะเผื่อ ช่วยได้ไม่ได้นะโอเคผมต้องไปเอาถังผมว่าเนาะแล้วก็ไปใส่น้ำแล้วก็ว่าไป ลงได้ด้วยนะโอเคแต่ผมเชื่อว่าถังใช้ได้กว่านะผมคิดว่า อ่ะใส่น้ำ แล้วไงต่อ รับตัวเอง <laughs> คืออะไรวะ มันไม่ช่วยเลยปะไม่น่าช่วยเลยแอะ จริงนะครับผม และได้ฉากเพิ่มก็ยังได้อยู่เก็บแต้มไว้ รถยนต์ก็เมื่อกี้นะผมน่าใช่แหละแต่ว่าเราเผื่อมีอย่างอื่นก็กด H ได้นะโอเค ให้ดูโดยรวมว่ามีอะไรพลาดไปหรือเปล่า มีแค่นี้นะโอเค ง่ายๆคือต้อง ฝ่าไปได้หรือเตะเพิ่มเรื่อยๆไม่ได้นะโอเค นั่นแหละก็ต้องขับให้ถูกนะโอเครอบนี้ <laughs> ต้องผ่านมิดเกมไปได้นะผมไม่งั้นคงยาวๆตรงนี้ไปเรื่อยๆคงแบบ เรื่อยๆจริง <laughs> อ่ะ โอเค ตรงนี้ล่วงหน้านะโอ้โหโอ้โหโอ้โห ออกนอกขอบได้นะโอเคไม่ต้องห่วงนะโอเค โอเคผมว่าเราอยู่ซ้ายรัวๆจะได้ป่ะผมว่าไม่ต้องห่วงเรื่อง <laughs> ตำแหน่งนะโอเค3 2 1เข้าเส้นชัยแล้วหรือเปล่าวะ เข้าปะ <laughs> ไม่เข้าแต่ได้อยู่กลับมาแล้วแกแล้วบด แล้วทำไงวะเนี่ยนะ หมดทุกฉากแล้วเหลือแค่ฉากแล้วแหละฉากที่ใช่นะโอเค ทำไงวะ โอเคเดี๋ยวนะ ด่านบอสอีกทีหนึ่งนะโอเค ตรงนี้มีคนนี้เหยียบได้ <laughs> เหยียบแล้วรัวเหยียบก็ลงพอดีนะผม นี่น่าจะไอ้นั่นปลาที่ใช้ ชูชีพเนาะ คิดว่านะโอเคแต่ฉากยังมีเยอะเลยนะไม่ชัวร์ว่ามีอะไรที่พลาดไปหรือเปล่านะผม เหลืออีก3อันนะครับผม ยาวยังยาวอยู่ skip ที่เห็นได้กดคลิกขวาค้าง spacebar ในการ skip cutscene เดิมอ๋อโอเคโอเค อ๋อมีลงได้โอเคลงได้โอ้แต่ของกดเยอะนะเนี่ย ลงไปแล้วเอาตูดปะเอาตูดเยี่ยปวดขี้อ๋อปวดขี้เหลือเกินใช่ไหม ออกไหมเนี่ยออกดีป่ะไปเขย่าเก้าอี้คืออะไรวะทุเรศมากเลย อ่ะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god คนอื่นก็มองโอ้บัดดีครับโอ้ออกตูดจริงๆด้วยออกมาแล้วผมรอดแล้วครับผมรอดจริงเหรอจริงจังวะเนี่ย จริงจังเว้ยออกตูดง่ายๆเลยออกมาทีง่ายๆก็ผ่านได้นะโอเค อ่ะกลับมาดันนี่ใหม่นะโอเค spacebar นะนี่ข้ามได้โอเค โดดเลยก็ได้ไหมผมว่า ถังไปอ่ะแล้วโดดเลยอะไรเงี้ยอ่ะลงไปปล่อยถังอ๊อปปล่อยโอเคฉี่ใส่ ปล่อยถังไปเห็นล่วงหน้านะโอเค ฉี่ต่อเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปวดฉี่ฉี่มันรั่วตรงนี้ก็มีแค่นี้ปะวะ ทำไงอ่ะ เอาใหม่เดี๋ยวผมพยายามฉี่ใส่ยาวๆไปนะผม ฉี่ใหม่ หมดแรงแล้ว หมดเวลาแล้วด้วย ผ่านไงครับเนี่ย มันก็กลับมาเหมือนเดิมนะ ฉี่ไม่ช่วยอะไรวะ ถังด้วยเช่นกันนะโอเคเดี๋ยวต้องกดก่อนวะ เช้าเก็บไปเยอะแล้วนะตอนนี้ ไม่ชัวร์ดีนะโอเคอันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ อ่ะโอเค กระตือมันได้ด้วย อ่ะ โอ้ลากไปด้วยได้โอเคโอเคลากไปโอ้ ลงไปด้วยกันเหรอโอเคโอเคมีคนอีกคนหนึ่งลงไปด้วยกันนะโอเค อ่ะคนช่วยคนแล้วกันตอนนี้ ฟาดอีกคนหนึ่งอะไรวะเนี่ยอ๋อเอาชูชีพอ๋อเอาชูชีพเข้ามาอ๋อ ฉลาดมากเลยครับผม แอดวานนี้เองเอาคนหนึ่งโอ้ไม่ตกหรอเนี่ยโอเคที่ขุดมายังมีต่อด้วยชิปเปงแล้วไงมีขุดได้โอเคที่ขุดมาอาจจะอันนี้ไงมีของที่จำเป็นต้องใช้นะผมขุดลงไปเรื่อยๆข้างล่าง อ๋อลุงโอเคลงไปเรื่อยๆข้างล่างโอ้ยาวยาวยาวด่านเนื้อเรื่องยาวอุ้ย โผล่เนี่ยกับด้านกันต้นไม้บางอย่างเป็นพิเศษกับด้านด้วยนะโอเค ได้ save ได้ฉากอีกเยอะเลยเนาะตอนนี้ฉากเพียบยังเยอะ โอเค เคลียร์ไปอีกด่านเนาะเลย2ด่านเนาะโอเคบล็อกเนี่ยด่านท้ายมาแล้วด้วย อะไรเนี่ย ที่ไหนครับเนี่ย40 วินาทีเหรอเยอะจังวะ เป็นขุดไม้ฟันหนึ่งเพื่อต่อด่านนี้นะโอเค แต่มีเสียงขำด้วย เหมือนกับดูไอ้น่ะซิทคอมสมัยก่อนนะโอเค ขำกันรัวๆครับผม อะไรวะเนี่ย ขำก็รัวๆโอเคฟาดเข้าไปในบ้านคนมุกมีระเบิดได้เนี่ยระเบิดเจอแล้วโอเค เหมือนเดิมป่ะเนี่ยน่าจะระเบิดเหมือนเดิมนะโอเคต่อเข้าไปไหนเข้าไปในบ้านก็เสียงขำรัวๆนี่คืออะไรวะเนี่ย <laughs> ทุเรศมากอ่ะระเบิดมา วางตรงนี้ไว้นั่งข้างๆพุ่งโดดเข้าไปบนเซลฟ้า โอ้ชักกี้ไปเนี่ย ตลกกับกาวๆคืออะไรครับเนี่ย โอเคปั๊มฉากที่เจอนะผม แล้วก็ไล่เรียนมาอีกมากมายนั่นเอง โอเคแต่นี่คือต้องผ่านด่านที่เหลือไปได้ดีนะผมโอเคกลับมาด่านนี้ก่อนนะเพราะเมื่อกี้ ไม่ชัวร์ดีว่าด่านตรงนั้นเมื่อกี้มันเหลือวิธีไหนที่ทำได้บ้างนะโอเค ตรงนี้ประตูหน้าเข้าได้ปะ ไม่ใช่มาร์กด้วยคืออะไรเนี่ย มีเสียงแบบโอ้วิธีนี้ใช้ไม่ได้นะแกก็ว่าไปนะโอเค เสียงหัวเราะมันแบบกาวจริง อ่ะกด spacebar ข้ามฉากมา ผู้หญิงคนนี้คือไปได้ปะเตะมาได้เตะลงไปเลยนะผม โอเคมีเจอกันดอกไม้ฟาดหน้าผู้คนอื่น คนนี้ก็เตะได้โอ้โหทำหน้าจานน่ากลัวมาก เตะออกจากบ้านเรียบร้อยนะ ตบมือส่งทางว่า จบเกมโอ้จบนี่คือ สร้างโดย SOS นะจบนี่คือจบจริงเหรอ เห็นนะจบนี่ก็จบจริงเหรอเดี๋ยว นี่คืออ่ะคุณได้เล่น demo ภาค3นะครับผมเวรกรรม คน SOS นี่คือคนทำทุกอย่างนะโอเคเพลงตลาดการตลาด community ดีไซน์เกมทำเกมทำทุกอย่างของเกมโอ้โห <laughs> ทุกอย่างเลยโอเค concept เกม อะไรก็ว่าไปนะผมมันก็มีโอเคคนดีวอลเกมนิดหน่อยนะผมที่ support ด้านนั้นบ้าง ให้มีภาค3ภาคนี้นะผมนั้นที่ภาค2ยังไม่มีซ้ำนั่นเองนะครับผมถ้าเห็นก็คือเนื้อหาเกมเหมือนเดิมแหละแต่ว่าระบบเกมจะมีมากกว่าเดิมที่เคยเป็นแล้วก็พัฒนาเรื่องแนวคิดความกาวหรือว่าไม่ก็นั่นแหละความยาวเกมน่าจะเยอะกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมน่าจะคุ้มค่ากว่าเดิม น่าเล่นแหละนะที่ผมลองเล่นเนี่ยตัว demo ก็คือด่านก็อยู่เยอะนะผมถ้าเกิดเรา พยายามเรื่อยๆนะโอเค กลับมาตรงนี้ใหม่แล้วนี่คือน่าจะไงตรงที่เราได้เหรียญเนาะเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครที่เล่น demo จนกระทั่งครบทุกอย่างเลยเนี่ยทุก ending อาจจะได้เหรียญถึง110แล้วก็ปลดล็อกฉากลับว่าไปเนาะแต่ผมไม่น่าทำเนอะโอเคนี่ไงขอบคุณที่เล่นเกมนี้นะครับผมก็เป็นด่านเก่าๆเพื่อที่ save the day วันที่เหลือได้ก็ว่าไปนั่นเองนะครับผมใหม่ ก็ถ้าใครอยากลองดูแล้วมีอะไรตรงนี้ก็ไปลองกันได้นะผมแค่นี้แหละนะผมวันนี้แล้วก็ตั้งค่าได้ปะเกมเนี้ยโอเคนี่ไงตั้งค่าเพิ่งเห็น <laughs> ตั้งค่าได้เลยนะผมมีกับหน้าเก่าหน้าใหม่อ๋อบนล่างเหรอ เอาไปโอเคโอ้เฮ้ยก็เท่ดีนะ อันนี้คือแหละไม่รู้คืออะไรนะผม FPS ด้วยนะผมมีปรับจอขยายจอลดจอได้โอเคอันนี้หดจอได้นะผมแต่ผมเพิ่งเจอตอนนี้นะผมด้วยแล้วก็ขยายจอได้เหมือนกันนะโอเคปรับ FPS ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมหลากหลายวิธีการปรับมากมายที่น่าสนใจนะโอเค แล้วก็มีแบบเลือกเพลงเล่นอ๋อเปลี่ยนเพลงได้นี่ไง ดูชื่อเพลงได้นี่ไงด้วย โอเค ลบ save ได้ด้วยเช่นกันนะครับผม ก็เราเนี่ยสำหรับเกมนี้นะผม McPixel ภาค 3 น่าสนใจมากแนะนำให้ ลองกันได้นะผมตอนนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย